สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คริสซี่จะพามาอัปเดตโทนสีที่เข้ากับยีนส์ที่สุดในปี 2025 ใครที่ชอบใส่ยีนส์หรืออยากให้ลุคยีนส์ของเราดูแพง ดูน่าสนใจขึ้น ลองดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เพราะเราจะรวบรวมมาให้ 5 โทนหลัก พร้อมเทคนิค match ที่ไม่ต้องเยอะ แต่ดูมีสไตล์สุดๆ ค่ะ โทนสีแรกที่ match ยีนส์แล้วปังมากคือ Soft Neutrals ได้แก่ สีขาว ครีม เบจ เทาอ่อน เป็นสีที่ให้ลุคสบายตาหรูเบาๆ แบบ Effortless Chic เหมาะกับยีนส์สีอ่อน หรือยีนส์ทรงวินเทจ เช่น ทรงขากระบอก ขาม้า หรือยีนส์ทรงตรง ใครที่อยากดูเรียบแต่ดูดี เสื้อเชิ้ตผ้าลินินสีครีม กับยีนส์ขาม้า บวกรองเท้าแฟลตสีแทน คือคำตอบเลยค่ะ พาสเทลในปี 2025 ไม่ใช่พาสเทลสดใส แต่จะเป็นแนว dusty pastel เช่น ชมพูหม่น ฟ้าน้ำนม ม่วงลาเวนเดอร์อ่อน เป็นเฉดที่ดูโตขึ้น มีเสน่ห์แบบผู้ใหญ่ และทำให้ลุคยีนส์ดูละมุนขึ้นอีกขั้น แนะนำให้ใส่เสื้อนิตสีลาเวนเดอร์กับยีนส์ขาเต่อ แล้วใส่รองเท้าโลเฟอร์สหรือแมรี่เจนสีขาว ลุคน่ารักแบบ Parisian chic ถ้าอยากได้ลุคที่มั่นคงและทรงพลัง ต้องโทน earthy สีดิน เช่น น้ำตาลเข้ม เขียวโอลิฟ ทองมัสตาร์ด สีเหล่านี้เข้ากันได้กับยีนส์แทบทุกเฉด โดยเฉพาะยีนส์สีเข้ม หรือยีนส์ดิบ raw denim ลอง match เสื้อ oversize สีเขียวมะกอก กับกางเกงยีนส์ขากระบอก แล้วใส่บูทหนังดูเท่ มีพลังและพร้อมลุย สีสดๆกำลังมาแรงในปีนี้ โดยเฉพาะเขียวมะนาว แดงสด ส้มซันเซ็ต เหมาะกับคนที่อยากให้ยีนส์ดูมีชีวิตชีวา เหมาะกับยีนส์ขาด ยีนส์ทรงบอย หรือยีนส์ขาเต่อ เทคนิคคือ เลือกสีสดหนึ่งชิ้น และคุมโทนที่เหลือให้เรียบ เช่น เสื้อสีส้มกับยีนส์ขาดเล็กน้อย กระเป๋าสีเบจ สดใสแต่ไม่ล้นเกิน โทนสุดท้ายคือ monochrome cool อย่างดำ เทา เข้ม น้ำเงินเข้ม ซึ่งเข้ากับยีนส์ได้ทั้งลุคมินิมอลและลุคแฟชั่นจัดเต็ม เป็นโทนที่ใส่ง่ายและดูเรียบเสมอ ลองลุค all black โดยใส่เสื้อยืดดำกับยีนส์ selvage บวกแว่นดำใหญ่ๆ ได้ลุคเท่ๆแบบ street fashion หรือจะใส่เสื้อเชิ้ตเทาเข้มกับยีนส์ indigo ก็ดูแพงมาก ทั้งหมดคือ 5 โทนสีที่เข้ากับยีนส์ที่สุดในปี 2025 ถ้าอยากให้ลุคยีนส์ของเราดูมีมิติไม่ซ้ำใคร ลองเล่นกับโทนสีเหล่านี้ดูนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมเลือกโทนสีที่เข้ากับผิวและบุคลิกของเราด้วย ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Chrissy Shoo และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆที่รักยีนส์เหมือนเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย